จากสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนี้เป็นแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาจ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชม เอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขห้านะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้นะคะออกสอง สามนะคะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสอง สามนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างของเราในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วสอง สามนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างของเราที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสามและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางเก่าของเรานะคะเดินล่าง ที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสามและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ